ถ้าจะพูดถึงการท่องเที่ยวแบบรถทริปหรือว่าใช้มอเตอร์ไซค์แบบผมนะฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังมีความแบบอยากนะฮะ แต่ว่าไม่ค่อยกล้าที่จะแบบออกจาก comfort zone อยู่ในโซนเดิมๆ และโดยเฉพาะสำหรับตัวผมเองนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัว ถ้าถามว่าผมกล้าออกทริปอะไรพวกนี้ไหมผมกล้าครับ แต่โดยส่วนใหญ่โดยวิสัยหลักๆนะฮะผมก็จะมีเพื่อนๆไปด้วย แล้วในตอนนั้นนั้นก็อาจจะเป็นพวกรถที่มันมีสภาพที่มันใหม่กว่านี้นะครับ แต่สำหรับในทริปนี้ถือว่าเป็นทริปที่น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับตัวผม เพราะว่าผมได้ทำการออกทริปคนเดียว ตัดสินใจแบบเดี่ยวๆเลยนะฮะ ออกคนเดียว ที่สำคัญนะครับ รถที่ผมใช้งานก็คือรถเก่าอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ นั่นก็คือ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ้แดงคันนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบททดสอบในเรื่องของเครื่องยนต์ด้วย แล้วก็ทดสอบจิตใจด้วยครับ ว่ามีจิตใจที่แน่วแน่พอหรือเปล่า ถ้าใจไม่ถึงก็ไม่ได้ไปนะฮะ เอาละครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสลับทริปนี้กันเลยนะครับ ทริปชายขี้เหงากับรถเก่าของเขา เขาเรียกว่าผมจะทำคลิปที่แบบว่าทำก่อนที่จะแบบไปออกทริปไปอะไร ผมก็จะถ่ายไว้แล้วก็เดี๋ยวจะลงให้ทุกท่านได้ดูกันนะฮะ ในขั้นตอนต่างๆ ซึ่งการที่จะดูแลรถสักคันหนึ่งเนี่ยเราต้องแบบดูแลถึงภายในนะครับ อย่างเช่น พวกนี้คือผมแม่ง คือใครจะใครจะถอดแบบนี้ก็ก็ดีก็ดีฮะ แต่ถ้าไม่ถอดก็ผมก็ไม่รู้แล้วแต่คนเนาะจะดูแลยังไงนะครับ แต่ผมเชื่อว่าการที่เราถอดแล้วเราเช็คไอ้พวกมัดไฟต่างๆนั่นนี่นะฮะ แล้วก็พวกสำคัญเลยนะครับ คือไอ้พวกเนี่ยเนี่ยยางหม้อน้ำแล้วพวกนี้สำคัญมากๆ และเช็คความเรียบร้อยให้รถเราพร้อมที่จะไปไกลๆนะครับสำหรับในทริปนี้ที่ผมจะไปผมจะไปที่โคราชนะครับ ถ้าใครเจอก็ทักทายได้ และส่วนที่ผมถืออยู่นี้ก็จะเป็นพวกกล้องนะครับ อันนี้เป็นกล้อง GoPro Max ที่ผมซื้อมาเพื่อที่จะเอาไว้แบบว่าทำเกี่ยวกับการถ่ายคลิปแบบว่าออกทริปโดยเฉพาะ ซึ่งกล้องตัวนี้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ผมก็จะติดไว้ตรงนี้นะฮะ นี่ ติดไว้ตรงนี้เพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นบรรยากาศที่เหมือนกับว่าเราเราจะได้แบบออกทริปไปด้วยกันอย่างนั้นอย่างนี้ผมผมลงทุนเลยนะ เพราะว่านี่ก็โอ้แพงฮะ รวมอ c เซสซอรี่รวมอะไรแล้ว รวมอะไรต่างๆก็เกือบ สองหมื่น นะครับ ก็ก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ เช็คจุดนั้นจุดนี้สายพรมสายไฟ เช็คทั้งหมดนะครับ หลายอย่างเห็นไหมเครื่องนี่เงาวับเลย ดำใหม่เช้งเลยนะครับ ผมแกะฝานี่ดูดูการทำงานของปั๊มที่ว่าส่ง auto lube สองทีเนี่ยเข้าไปในตัวคาบู ยิงตรงเข้าไปว่ามันวิ่งปกติไหม การทำงานของมอเตอร์วาล์ววิ่งปกติไหม ในเรื่องของแบตเมื่อกี้ก็ถอดไปชาร์จมาแล้วประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็ ยี่สิบ บาทนะฮะ เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วในส่วนของพวกนี้รอบๆคัน ว่าเช็คนั่นนี่นั่นนี่ ในเรื่องของสายน้ำมันน้ำมันนะครับว่ามีจุดแตกมีจุดรั่วมีอะไรหรือเปล่านะฮะ อันนี้คือหลักการง่ายๆเบื้องต้นนะครับ ถ้าจะไปทริปไกลๆหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนก็ช่างแล้วแต่คุณอ่ะ คือถ้าเล่นรถเก่าๆเราก็ต้องเช็คแบบรัดกุมนิดนึงนะครับ อาจจะดูแบบเสียเวลาเสียเวลาแต่ผมว่ารอบคอบไว้ก็ดีนะฮะ ส่วนนี้ถังสองทีก็เติมแล้ว อันนี้ถังพักน้ำก็เติมแล้ว ตรงหม้อน้ำตรงนี้ก็เต็มแล้วนะครับ ทุกๆอย่างรัดกุมฮะ ทุกๆอย่างมีความสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับ <sighs>
เจ็ดนะครับ นี่ก็ได้เตรียมการเรียบร้อยละแพ็คกระป๋องแพ็คกระเป๋า ติดก้มติดกล้องเรียบร้อยทุกๆอย่าง everything แล้วก็ที่จะไปลุยอีสานกันแล้วนะฮะ ถึงเวลาละ โอ้ย ต้องเหนื่อยแน่ๆเลย ในวันนี้
ยอมรับเลยว่าขับรถช่วงเช้าอันตราย เพราะว่าแม่งจะตัดจะตัดจะตัดกันอย่างเดียว อันนี้ก็ถึงเขตที่ ออกจากจังหวัดแพร่นะฮะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปอุตรดิตถ์ละ
คือต้องจอดพักแป๊บนึงนะฮะ เพราะว่า ตอนนี้ร่างกายจะเดี๋ยวจะไม่ไหว ต้องพักกินน้ำกินท่าอะไรก่อน เพราะว่าส่วนเมื่อกี้ก็เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ ถ้าหลายคนน่าจะเห็นในตอนแรกก็คือแบบว่า ผมได้ทำการติดเจ้า GoPro Max เนี่ยไว้กับชิลรถใช่ไหม แต่ว่าไอตัวของฐานยึดของมันเนี่ยมันหัก หักกลางทางสุดท้าย GoPro มันก็ หล่นเรียบร้อย คือหล่นนะฮะ แล้วไอ้ตัวครอบตรงเนี้ยอีกฝั่งเนี่ยคือแตกนะครับ แตกไปแล้วผมก็เลยถอดออก โคตรเสียอารมณ์เลย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่า ไม่คาดคิดอ่ะ สุดท้ายก็เลยแบบไม่ต้องติด ไม่ต้องติดไอ้ตัวยกขึ้นสูงสักอย่างติดแค่ฐานกันมันก็พอ ตอนนี้ก็จอดอยู่ที่ปตท.ที่พิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อ พักสักแป๊บยืดเส้นยืดสาย พัง พังแล้ว และนี่ก็คือปัญหาคลาสสิกนะครับของนักเดินทางนะฮะที่ต้องประสบพบเจอนะครับ นั่นก็คือหลงนะฮะ สุดท้ายทำไงครับ เปิด จี พี เอส สิครับ <laughs> หลงทางนะฮะ และที่สำคัญนะครับ ไม่ได้ซื้อตัวยึดมือถือกับรถมานะครับ บอกเลยว่าเสียเวลามากๆในทริปนี้ในการแวะจอดเพื่อจะเปิดดูแผนที่นะ
ขับกันแบบชิลๆกันไปนะครับ โดยความเร็วส่วนใหญ่ที่ใช้นะฮะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ประมาณนี้บางทีก็ยืนพื้นแค่หนึ่งร้อยสิบเท่านั้นนะฮะเป็นการ save เครื่องนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเครื่องจะพังจะน็อกจะขอนนะฮะ เพราะว่ารถสองจังหวะการขับขี่ไกลๆก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ เครื่องมันร้อนเร็วนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยประสบการณ์ในการขับขี่ล้วนๆ เราต้องรู้รอบของมัน เราต้องรู้วิธีการใช้งานมันนะครับ แล้วมันจะไม่พัง ซึ่งระยะทางในวันนี้ผมต้องเดินทางไปทั้งหมดหนึ่งอ่าห้าร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่แพร่ไปจนถึงโคราช ก็ตามนั้นระหว่างทางก็สวยเหมือนกัน บรรยากาศดี วันนี้โคตรดีใจเลยนะฮะที่ไม่ได้เจอฝนก่อนหน้านี้นะครับ ไม่งั้นคือแย่มากๆ โอ้ยไม่งั้นคือตายอ่ะ เปียกหมดอ่ะ ของต่างๆอุปกรณ์ต่างๆอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ การถ่ายทำ ซึ่งลงทุนมาเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็น รถทริประยะไกล ไกลสุดละของ เอ เอ อาร์ คันนี้นะครับ ผมจากนี่ก็จะไปโคราชแล้วก็ไปโคราชเสร็จก็ต้องไปกรุงเทพต่อนะครับ ใครคิดก็เมื่อยแล้วกู ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันทัวริงมันมันขายดีอ่ะ เออ รู้รู้ละรู้ละ เมื่อยชิบหายสปอร์ตเลย
หลังจากที่บ่นไปได้ไม่ทันขาดคำนะครับ ก็สุดท้ายก็ต้องจอดพักนะครับ เพราะว่าต้องพักกินน้ำกินอะไรรองท้อง แล้วก็พักร่างกาย พักยืดเส้นยืดสายนะครับ ไม่งั้นล็อกแน่ๆฮะ คอล็อกแขนล็อกทุกอย่างนะครับ เพราะว่ามันปวดนะฮะ นี่นะครับผมเข้าใจแล้วว่าทำไมพวกพวกทัวริงมันถึงได้ขายดี เออ พอขี่แบบไกลๆแบบเรียวๆแบบนี้จริงๆ เออ รู้สึกว่า เออเว้ย ผมเข้าใจละ
กินขนมปังเนยไหมลูก มาเดี๋ยวเราแบ่งให้ อ้าว
กินก็ให้ไปแล้วจะเอาอีกเหรอฮะ อืม กินอะไรบ่อยๆวะ
ว้าว รู้สึกดีโคตรเลย ฟ้าใส เหมือนเป็นการต้อนรับยังไงก็ไม่รู้นะฮะ รู้สึกดีมากแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดพิจิตรแล้ว ระยะทางอีกสามร้อยกว่าโลนะครับ ก็จะถึงที่หมายในวันนี้
ขอแจ้งทุกคนให้ทราบไว้นะตอนนี้นะครับว่าผมจอดแต่ละที่ที่ว่าพักกินน้ำยืดเส้นยืดสายนะฮะประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยไม่เกิดความอ่อนล้านะครับ เพื่อจะได้แบบไม่ง่วงไม่อะไรด้วย แล้วก็ไม่เมื่อยนะฮะ หลังจากขับมาเรื่อยๆนะครับ ก็รู้สึกแปลกๆนะฮะ และสุดท้ายเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ
แล้วหนึ่งอาการนะฮะ ผ้าเบรกไหม้นะครับ รู้สึกว่าล้อมัน กลิ่นแม่งอยากจะให้มาอยู่ในจอด้วยจัง ถ้าเบรกไหม ออโต้ลูปยังโอเคอยู่ สีละลายเลยว่าเบรกไหม ละว้าว ลาดทีรู้เรื่องเลยนะถ้าเข็นไม่ไปนี่คือจบอ่ะ อืม ก็เข็นไปนี่หว่า พักก่อนสักแป๊บเดียว คือเราขี่แล้วรู้เลยอะว่าแบบกลิ่นมันไหม้อะ กลิ่นมันไหม้ตามมาอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องสังเกตอาการรถ ไอชิบหาย จะรอดไปเนี่ย นายจะไปถึงโคราชไหมไอแดง เหลือเวลาเหลือแค่เล็กๆน้อยๆ
A few moments later.
ก็โอเคนี่ เข็นก็เข็นได้ กลัวที่สุดเลยคือเบรกหลังตายเนี่ย แม่ง คือถ้าอย่างอย่างอื่นพังแล้วพวกนี้มันมันเข็นได้ใช่ไหมทุกคน แต่ถ้าเบรกหลังแบบมันไม่ทำงานขึ้นมามันล้อมันล็อกขึ้นมาเนี่ยมัน มันไม่สามารถเข็นได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวนะฮะ เออ คือถ้าถึงจุดเนี่ยอาจจะต้องหาร้านให้ล้างเบรกใหม่นะครับ ในเรื่องของตัวปั๊มตัวอะไร เพราะว่ามันไม่ได้แบบขี่ไกลๆนานๆไง พลาดตรงนี้ว่ะระบบเบรกนี่แม่งไม่ได้เช็ค ระบบโซ่สเตอร์นั่นนี่อุตส่าห์ลงทุนเปลี่ยนใหม่อะนะ จากห้าสองศูนย์เป็นสี่สองแปดนะครับ ลงทุนใหม่เลย
A few moments later.
น่าเล่นนะสองจังหวะ โอ้ย อันนี้เจอน้องติดตามอยู่นะฮะ อ่ะถ่ายเขาไว้สักหน่อย เป็น เอฟ ซี เขาจำรถได้ด้วย ครับผมโชคดีน้อง ในสุดก็ได้ปั๊มนะฮะ รุ่นน้อง <laughs> น้องคนนี้เขารู้จักด้วยว่ะผมก็ยังงงเลยยิ้มก็มาแต่ไกลเลยเดินยิ้มมา แต่ก็ดีฮะอย่างน้อยก็เออมาอยู่นะมานครสวรรค์มีคนจำได้ว่ะ แสดงว่าเราก็ พอมีคนรู้จักกันเนี่ย อีกตอนนี้ก็ประมาณราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับถึงที่หมาย ถนนเส้นนี้สวยมาก ตรงยาวๆเรียบๆเลย
ตอนนี้ผมก็ได้เข้าเขตนครราชสีมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปอำเภอด่านขุนทด แล้วก็ต่อด้วยโคราชนะฮะที่หมายในวันนี้ ซึ่งก็ถือว่าราบรื่นพอสมควรนะฮะในการขับขี่บรรยากาศชิลๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ลมเย็นๆ แล้วก็ไม่มีฝน ผมรู้สึกดีมากๆเลยนะฮะ เหมือนกับได้ มีอิสระแบบว่าในการเดินทางนะครับ ก็ข้อดีของการเดินทางคนเดียวนะผมเชื่อว่า มันไม่วุ่นวายอะครับ มันไม่ต้องไปรอใครอะไรยังไง เราจะจอดเมื่อไหร่ก็ได้ เราจะไปต่อยังไงก็ได้ครับ
ขอจอดถ่ายรูปสักแป๊บนึงเถอะไหนๆก็มาละ เท่อย่างสวยอ่ะ กังหันลมแบบเพียบเลยอ่ะ เอ็นจะเอ็นจะเอ็นไหนๆก็มาละ ใหญ่จริงใหญ่โคตรๆ โอ้โหควันดำ มาเด้เดี๋ยวเจอควันขาวอ่ะ เดี๋ยวอย่างดำเลย ผมไม่คิดว่าโคราชจะ รถเยอะขนาดนี้ ไม่เคยมาเลย เมืองใหญ่มาก โอ้ใหญ่กว่าแค่ลายคุ้มเนี่ย ความเจริญ ก็จะหาที่กลับรถได้โอ้โห อย่างไกล
A few moments later.
นี่ก็รอรุ่นพี่นะที่อยู่โคราชนะฮะ มารับไปเพราะแกดูที่พักไว้ให้ละ ก็ขอบคุณมากๆนะที่เป็นธุระให้นะครับผมสุดยอดจริง แล้วเดี๋ยวนั่นนะคือหลักๆเลยที่ผมมาที่นี่ก็เพราะว่าพี่แกแหละครับเดี๋ยวหลายคนก็น่าจะทราบกันละ ตอนนี้ก็เละทั้งคันรถเนาะเละมาก ถ้าเบรกก็หมดแล้วเนี่ย แล้วไงมาละ พี่สวัสดีครับ โอ้โหเอาคันหล่อมาเลย
ครับ อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
อยู่ใกล้
รถรถมันติด
โอ้โหกว่าจะหาที่กลับรถได้ จะตายเอา
รถมันติด
ติดมากเลยเนาะพี่เนาะ
อ่ามาถึงนะ
เหนื่อยเหมือนกันนะตอนนี้เมื่อยทั้งตัวแล้วครับ
ถ่ายรูปถ่ายถ่ายรูปก่อน
ครับผม
เข้าที่พักนอนเลย นอนพักผ่อนก่อน
ครับไม่ไหวแล้วพี่เมื่อยน่วมหมดละ แต่ ถ่ายรูป นึกว่าเอาโนวามา <laughs> โนวาไว้ดูพรุ่งนี้ดีกว่า
ไปที่พักกันก่อนเนาะ
ได้ครับ
พักผ่อนก่อน
ผมจะพักผ่อนกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน Yeah มาถึงแล้วเว้ย
จอดดีๆร่มๆครับ
โอเคครับพี่ โอ้ย ตอนนี้เหมือนผ้าเบรกจะหมด โอ้โห โอ้โห ขออนุญาตดูห้องดูอะไรกันลูกพี่แกจัดการให้หมดเลยเว้ยเรื่องห้องเรื่องอะไร
ร้อนมากๆเลยนะฮะมาถึงแล้ว นี่ก็ ลูกพี่ฮะจัดให้ โอ้ห้องอยู่สบายมากเลยอะ บรรยากาศบรรยากาศขอบคุณจริงๆนะครับ เหมือนเป็นสปอนเซอร์ในทริปนี้อย่างดีเลยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปถ่าย รถรีวิวอะไรของแกเพราะว่ารีวิวรถแกนี่แบบว่าแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูตัวจริงกันนะฮะอาจจะเจาะลึกเป็นคลิปเป็นคลิปนะส่วนอันนี้คือเป็นคลิปที่ถ่ายประมวลผลว่า ทั้งวันหรือกลางคืนกลางคืนเนี่ยผมเจออะไรมาบ้างเลยเพราะวันนี้ยอมรับว่าตอนนี้น่วมมากน่วมทั้งตัวเลยนะครับสำหรับ อี พี แรกก็ถือว่าเป็นการเซิร์ฟๆนะฮะน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะฮะเพราะว่าทริปนี้ยังมีอีกยาวนะครับก็ถือว่าไอแดงเนี่ยผ่านบททดสอบในครั้งนี้นะครับในวันนี้ถือว่าวิ่งไกลอยู่นะฮะหกร้อยกิโลเมตรนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ผมคนละหนึ่งแชร์นะฮะและอย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับ